สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Ben Ben ค่ะ วันนี้จะพาไปดูดวงจีน สิบสอง นักษัตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีชวดค่ะ คำทำนายดวงชะตาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมวิธีเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดปีชวดค่ะ ท่านที่เกิดปีชวด เดือนมกราคม การงานของท่านมีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ปัญหาอุปสรรคจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ คุณกำลังจะมีหน้าที่การงานที่โดดเด่นขึ้นค่ะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดาวดวงการงานของของคุณกำลังโดดเด่น ยังไงขอให้คุณอดทนอดกลั้นไว้ค่ะ เรื่องของการทำงานให้ใช้สติในการใช้ชีวิต แล้วหน้าที่การงานของคุณก็จะดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ต่อไปมาดูเรื่องของการเงิน การเงินของปีชวดมกคนที่เกิดเดือนมกราคมนะคะ คุณกำลังจะมีโชคดี มีโอกาสที่จะได้โชคลาภ หรือได้เงินมาแบบง่ายๆนะคะ แบบฟุกๆ กิจการธุรกิจที่ทำอยู่จะมีความเจริญรุ่งเรือง ได้รับผลกำไรที่ดีนะคะ มีช่องทางของผลประโยชน์ รายได้ที่ดีขึ้น มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ช่วยเหลือส่งเสริม หากมีปัญหาทางด้านการเงิน คุณก็จะมีทางออกที่ดีนะคะ จะมี จะมีคนเข้ามาหาช่วยเหลือคุณ ช่วยเยียวยาคุณได้ในเวลาที่คุณเดือดร้อนได้นะคะ ต่อไปมาดูเรื่องของความรักค่ะ ความรักของคนเกิดปีชวดเดือนมกราคมนะคะ จะได้โชคลาภจากเพศตรงข้าม ประสบความสำเร็จ มีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ส่งเสริมให้ความรักของคุณ และครอบครัวของคุณมีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ หากมีปัญหาในเรื่องของครอบครัว ก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีโชคลาภจากผู้ใหญ่และเพศตรงข้าม ในเดือนนี้การงาน การเงิน และความรักของคุณจะเจริญรุ่งเรืองดีค่ะ มาดูด้านสุขภาพค่ะ สุขภาพของคนเกิดปีชวดเดือนมกราคมนะคะ ให้ระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับตัวเองป่วย หรือผู้ใหญ่ผู้สูงอายุในบ้านจะเจ็บป่วยได้ง่ายได้นะคะ ต่อไปมาดูเรื่องของวิธีแก้ดวงหรือเสริมดวง คือคุณต้องทำบุญบริจาคน้ำประปา ทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์การศึกษา เช่น บริจาคสมุด ดินสอ ปากกา ทุนการศึกษาให้แก่เด็กผู้ยากไร้นะคะ แต่ยังไงทุกอย่างคุณก็ต้องใช้สติในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ